5, 4, 3, 2, 1. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.
ไม่รู้นะครับ ก็ลงตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ถึงผมจะไปโดดลงตรงไอ้ท่าเรือไม่ถึงนะครับ ปกติผมจะชอบลงตรงนั้นนะ ลงตรงนี้ก็ได้ เอ้าเหี้ยเลือดลดอีก โทรศัพท์ไม่ลื่นเลยเว้ยเฮ้ย ขออภัยในความไม่สุภาพเฮ้ยมีคนเหรอ ยิงกันเองหรือเปล่าสองตัวเนี่ย มาเถอะหนาปืนอะไรก็ได้ ปืน AK นี่มันก็แรงดีนะแต่เสียดายว่าไอ้มันลั่นกระสุนช้าไปหน่อยใครยิงผมวะเนี่ย เอ้า ก็ยิงมั่วไปหมดเลย โอเคนะครับคลิปนี้เราจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะจะให้มันยาวๆหน่อย <laughs> ถ้าอยากดูอะไรก็ข้ามไปนะครับมันมีกดสคริปต์ข้ามได้อยู่นะใน YouTube อะ ในจอของท่านนะโอเคเอ้ามันยิงอะไรของมันเนี่ยผมงงเลย ไม่มีเก็บนี่ลูกซองไม่น่าจะใช้นะครับ ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ โทรศัพท์ไม่ค่อยลื่น ลูกซองเลยไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้นะครับ โอเคเปลี่ยนกระเป๋าไปเวล2นะฮะ นะครับเสียงปืนนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเจอหรือยัง โอเคอยู่ข้างหน้านู่น น่าจะเป็นบอทนะครับ2ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการเลยแล้วกันเป็นบอท2ตัวนะครับ ที่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรกัน ข้างหน้ายิงกันน็อกไป เอาเพื่อนเราจัดการไปแล้วเฮ้ย โอเคนะทำได้1ตัวอยู่โอ้คูณ6โอ้ยไม่ทันเพื่อนเว้ยเฮ้ย เร็วจริงเลยสัตว์ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่หมด ไม่เก็บให้แล้ววะ คนผมมาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมเล่นสไนผมว่าผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบสไน แต่ก็ถ้าทีมเก่งๆก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเราสามารถ <coughs> ซุ่มยิงได้นะ แต่ถ้าเจอทีมที่แบบไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นี่ก็สไนก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยตายก่อน ผมว่าผมเจอคนอะ
Enemies ahead!
ไกลไปนะครับ เมื่อกี้ผมว่าผมเจอคนแถวนี้แน่ๆๆ ยิงเลยไปก่อนครับ เพราะผมใช้สไนไม่ค่อยเป็น เอาหายไปไหนละ เอา หายไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ น่าจะบักลงขอบมันน่าจะวิ่งลงไปแล้วครับ แต่มันทำไมวะนู่นนี่รู้สึกข้างหน้ามีรู้สึกว่าวันนี้โทรศัพท์มันหน่วงๆนะฮะ อันนี้มัน พวกเราเก็บเอ้ยพวกเราเก่งเกินว่ะรอบนี้เว้ยเฮ้ย เราไม่ได้แสดงฝีมืออะไรเลยอะนะ แต่ไม่แน่เผื่อมีพวกนะครับ ต้องไปเล่นๆนะ ขอเปลี่ยนกระสุนก่อน มีอะไรให้เอาปะ ของแต่ง M4 นะฮะ โอเค EP นี้ก็จะเล่นเซฟ ตอนนี้วงก็บีบมากแล้วนะครับ เพื่อนผมก็เป็นบ้าอะไรนะ มาตีกันทำไม เอาเอาดิมา มาดิมา เอาดิ เบอร์หนึ่งเล่นขอบนะครับ ซึ่งจะมีพวกผมนะ ติดตามกันมานะ โอเคนะครับ ผมเก็บอะไรมาเนี่ย เอาทิ้งไป ผมว่าน่าจะได้ที่หนึ่งไม่ยากแหละ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เอ้า เคยขว้างระเบิดอะไรมาเนี่ย เอาดิ กูว่าแล้วมึงเล่นแฟก เอ้ย พวกเล่นกันเองนะฮะ มันก็รู้ดิว่ามึงขว้างระเบิดอย่างงี้ <coughs> ทำอยู่ใกล้ๆ โอ้ ชิบหายแล้ว ผมจะเล่นขอบวงนะครับ จะเล่นกับไปเล่นกับเบอร์หนึ่งเลยเล่นขอบๆหน่อย ขึ้นที่สูงนะครับ จะได้เห็น ตอนนี้วงก็แคบลงเต็มทีแล้ว เดี๋ยวไปอยู่ขอบๆหน่อยนะ ปืนใครลั่นวะ โอเค อยู่แถวๆนี้นะครับ ซุ่มดูไปก่อนนะครับ รอบนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้กินไก่อยู่ ไอ้เบอร์สองมันเป็นไรนะฮะ มันมาอะไรกับผมมากมายวะเนี่ย ผมเบื่อเบอร์สองเนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ โอเคนะครับ รอบนี้เล่นชัวร์ๆไว้ก่อนนะ EP นี้ก็ขอเล่นชัวร์ๆไว้ก่อน น่าจะเหมาะนะครับ น่าจะเหมาะกับพวกที่ สะสมแรงนะครับ แต่มันน่าจะ ความจริงมันน่าจะบวกกว่านี้ นี่ไม่ค่อยได้บวกเลยอะ ก็น่า อีกทีมหนึ่งก็น่าจะมีคนเก่งอยู่นะครับ เพราะว่ามัน
Fall back to safe zone.
ลดหวบ ลดหวบอย่างเงี้ยเลย เหลือประมาณ ทั้งหมดรวมทีมพวกผมก็เหลือ 13 คนนะครับ ถ้าไม่รวมก็เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือ 9 คนใช่ไหม โอเคนะครับ ชัวร์ๆไว้ก่อนเลย รอบนี้เอาของกินไก่สัก EP หนึ่งนะ ก็จะน่าเบื่อกันหน่อยนะครับ แต่ก็นะ <laughs> มันจะได้กินไก่ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัด EP มันๆให้เลยแล้วกัน อันนี้เราก็ยังอยู่ในวงเลยนะครับ แต่ผมว่ามันเสียงๆว่ะตรงเนี้ย เสียวมีงูนะ วินเน็ตผมหลุดอีก เบอร์2 เอ้ย ผมว่าผมจะตายกับเบอร์2เนี่ยผมว่านะ เอาระเบิดไปสักลูกหนึ่งไหมล่ะ ปืนผมลั่นเลย เล่นกับเบอร์2นะ อยู่หลังหินนี่ดีกว่า ไอ้เบอร์2เป็นอะไรเนี่ย ผมงงมันตามผมมาทำไมนะฮะ ดูมันกวนมากเลยเบอร์2 เดี๋ยวมันถ้ามันไม่เก่งกันนะมึง น่าจะอยู่อีกฝั่งนะผมว่าพวกนั้นอะ
Let's go.
แถวนู้น โอเค ตามเบอร์1ไปดีกว่า 1รู้สึกนี่จะเป็นงานนะ เบอร์2นี่กวนชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย ทีมเรา ยิงบอทหรือวะเฮ้ย เดี๋ยวผมปั๊มเลือด เอ้ย ปั๊มยานี่ไว้ก่อน เพราะว่าวงขนาดนี้มัน ถ้าไม่ใช้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะได้ใช้ตอนไหนละ โอเคนะครับ มันอยู่ขอบวงนู้น ไปช่วยเพื่อนดีกว่า ตรงไหนเพื่อน ตรงไหน เพื่อนเก่งอ่ะ ทีมเก่งอ่ะรอบเนี้ย เอ้ามันเหลือตัวเดียวนี่หว่า เดี๋ยวผมรอให้เลยแล้วกัน กินไก่แบบงงๆรอบเนี้ย EP นี้ง่ายมากเลยนะครับ EP นี้จะตั้งเนี่ยทีมเก่ง คือทีมเก่งนะ
481 481
นำไปดิเพื่อน มึงกวนกูในเบอร์2
ပြပြတယ်ပြတယ်ကာလာကာ တော့ကာလာတော့
เฮ้ย အသက်ခွဲပြောင်းတဲ့ဆိုတဲ့ရှင်ဒီဘာမကောက်တော့ <laughs> စုံနာတယ်
ตรงนู้นครับ
Enemies ahead!
ไหน มาแล้ว อยู่ไหน กันฟังอยู่ไหน
Enemies ahead!
เมื่อกี้ผมเห็นแถวๆนี้
นี่เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนพอ no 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 เจอแล้วเจอแล้ว
Enemies ahead!
เจอไปยินก่อน Let's go.
โอ้ยกระสุนลั่นอีก
อาพี่ชูเลย
โอ้ยโดนอีก โอ้ยโคตรกากเลยผม
เปรี้ยวอ่ะ อ๋อดีมา
ไม่ต้องช่วยแล้วกินไก่แบบโง่
โอ้มาตะปังกติไว้ก่อน
ง่ายเกินนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ก็จบแบบโง่ๆนะ แต่ก็ได้กินไก่อยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงนี้ครับผมบ๊ายบายแล้วครับ
เอ้ ย โอ้รักวะ มาเลยช่วย